ບາຍ ດີ
ບາຍ ດີ
ພວກເຮົາแม่นมาซอง Star Flower ซึ่งสี่คนนี้แม่นยูนิต Ahyue Ahyah เนาะมื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังมิ้น
แม่
มื้อนี้เฮามาอ่าสิว่าจั่งใดก็เฮามาอ่า reaction เอ่อ เอ็ม วี ของ IU เนาะนางสาวที่แบบเป็นไอดอลของข้อย
โอเค ซึ่ง IU นั่น ส่วนตัวแล้วรู้จัก IU มาตั้งแต่โดนแล้วช่วงเพลง Good Day บ่ที่อ่าขึ้นเสียงสูงๆ มิ้นรู้จักตอนใด
เอ่อมิ้นรู้จักตอนเพลง Palette ที่ฮ้องกับอ่าจีดากอนหั้นนะที่เขาเจ้าไป featuring กันเพราะว่าตอนนั้นมิ้นได้ iPhone ใหม่ๆแล้วเปิดจุกโอ้มักหลายตอนนั้นนะ
อ๋อ เพลงนั้นดังไง เป็นเพลงทำอิฐที่ขึ้นยอดวิวฮอตร้อยล้านนะเออ
แม่น แม่นแล้วท่าเต้น IU ก็เซ็กซี่หลายตอนนั้นแบบอู้จังซี่แหละแม่น
แม่นอิงป่าเต้น สุดยอด แล้วสองคนนี้เดซ่ารู้จัก IU บ่
โม
บ่
เอ IU ได้แสดงซีรีส์บ่แม่นนะ
ก็แม่นใน IU ได้แสดงซีรีส์บักหลายๆเรื่องผลงานก็อืมดี
ตัวดังๆแม่นอีหยังก็
Hotel del Luna เออ Hotel del Luna
Hotel Del Luna โอเค เห็นจับโทรศัพท์อยู่นี่บ่แม่นหยังเด้อบ่มีไมค์แล้วใช้โทรศัพท์เป็นไมค์แทน แล้วตอนนี้ IU ก็ปล่อยเพลงใหม่ออกตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนสามแต่เฮามีโอกาสได้เฮ็ดตอนนี้ ซึ่งเอาอีกแล้ว ปล่อยโซนกับแบ็ค
ปล่อยชนกับแบงเนาะแล้วจะมีเรื่องหนึ่งที่ IU กับแบ็คลินละครลินลินซีรีส์น้ำกันแล้วจะรูปนั้นจะใช้ได้ทุกๆปีเลยคือองค์ชายสิบกับแฮซูตีกัน <laughs> เพื่อญาติขึ้นเทนเทนหนึ่งเทนสองจีนะ
แม่นเดี๋ยวนี้ในเมลอนก็เปลี่ยนกันขึ้นอยู่ทุกชั่วโมง
ฟาดฟันกันแบบดุเดือด
เออสองคนนี้บ่ บ่แบ่งให้ไผเลย เออ โอเคคัซันเราจะมาเริ่มเบิ่งเพลงนำกันเนาะ ซึ่งเพลงใหม่ของ IU นั้นชื่อมีมีชื่อเพลงว่าลี
ลี
lilac
ลีลัส
lilac โอเค เพลงใหม่ของ IU นั้นปล่อยออกมาตั้งแต่เพลง Celebrity ซึ่งเป็น pre pre comeback อ่ะ
อืม
แล้วก็มีเพลง lilac ที่เป็นเพลงนานาไตเติลแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ปล่อยพร้อมกันแต่ลืมชื่อแล้วแล้วค่อยไปหาเบิ่งโอเค ตอนนี้เราจะมาเริ่มเบิ่ง เอ็ม วี เพลง lilac เลยเนาะ โอเค
โอเคเปิด
ใน เอ็ม วี ไอ ยู มักสี
อืม
ตั้งแต่เริ่มกับจีดากอนแล้วสีเริ่มเป็นแบบนี้ คือในการ์ตูน
สไตล์ไอยูนี่เนาะ
แม่นๆมักเอ้ยเอฟเฟกต์เออ
ค่อยมักได้ เป็นอนิเมะอ่ะ โอ้โอ้โอ้คือ Hotel del Luna เลยสุดนี้
แม่น
อุ้ย
ขนลุกเลย
คือสุดอู้งามขาดแต่กูสันสอง
แม่น
ภาพนี้คือแบบเป๊ะเลย
รู้สึกเพลงนี้จะเต้นหมดเพลงเลยนะ ไอยูบ่ได้เต้นมาโดนแล้ว
คิดว่าเพลงนี้อายุพัฒนาการเต้นตัวเองได้ดีลายเต้นคัก
แม่นถ้าเบิ่งกันยังบ่เห็น performance เลย อุ้ย
ว้
อุ๊ย
สุด
าวเซ็กซี่
สวย
มักเสื้อสีบัวเนี่ยอุ้ย
อ๋อ
ใส่สุดแฟชั่นมาเต้นอ่ะบ่ค่อยเห็นในส่วนหลายจะเป็นสุดคอสตูมอะ
เป็นลูกใหม่เนาะ
โอ้มักรถไฟนี่วะ
อ๋อ
อุ้ย เอาเปลี่ยนสูทอีกแล้ว
เป็นสุดหลายคือโฮเทลเลย
แม่นแล้วแบบชุดอยู่โฮเทลก็แบบเลิศมาก
เนาะ อ๋อ
รู้สึกว่าโลเคชั่น เอ็ม วี มันจะคือโฮเทลเดียลูนาหมดเลยเลยนะมันนึกถึงอ่ะ
อันนี้กับพ่อบ้าน
โอ้
แม่นแล้วนี่ก็คือ
อุ้
ว้า
เหตุการณ์ที่แบบ
ย
ว
ต่อสู้
เออโตสู้กับผีอันโอ้ยผี
นี่คนละเรื่องนะเอ้ยโอเค
ว้าว
แล้วกินขนมต่อ อุ้ย
อุ้ยสุดนี
อุ้ยสุดนี้กันนะ
สุด
้
คะ
สุดแดนเซอร์กับบเดนเอ้ยกับบดอยเด้อ
โอ้โหเสียงหวานมาก
ถ้าเต้นรู้สึกยุคเก่าอ่ะช่วงแถวแถวทีอาราโลลิโก้อยู่ดนตรีก็ให้ feel แบบนั้นนะเรโทรหน่อยหนึง
คนที่ฮู้ดนตรีดีจะฮู้เนาะว่าเพลงเป็นลักษณะแบบใด
ฟังมาหลายอะแต่ว่าเกาหลีช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเฮ็ดแนวนี้หลายได้แบบออกเรโทรเรโทรย้อนยุคนะ
อืม
แอนิเมชันอีกแล้วต้องมีความหมายอะแต่เราสิเบิ่งออกบ่อ๋อโอ้เพลงนี้เต้นหลายอยู่ได้เปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เป็นอนิเมะอีกแล้วเนาะ ว้าวเป็นแบบนี้สิบ่ได้ฮ้องสิบ่ให้ฮ้องเจลีจีอื่นได้จั่งใด
เออมันรู้สึกว่าเป็นเพลงย้อนยุคอะไรวะ
อืมแล้วก็เต้นตั้งแต่ต้นจนจบ
เออเอา
มีการผสมผสาน
เอาสุดท้ายทุกอย่างคิดไปเองอะแนว
เอ้า
อ้าว
นี้ติอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮอดโมงขึ้นรถแล้วติ
น่าจะ
หึ
น่ะเบิ่งแหมบ่ได้คิดไปเองติเบิ่ง
หึ มันเออ ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ ເອົ້າ ເອ ແຕ່ວ່າ IU งาม บ่เข้าใจ เอ็ม วี เลย
หรือว่าอันนี้จะบอกอนาคตว่า เอ็ม วี ต่อไปของ IU จะเป็นอหย่างที่ก้าวผ่านไปอีกขั้นหนึ่ง
เป็นแบบใหม่วะ แต่
คิดว่าน่า
อืม
เท่าที่เบิ่ง
น่าจะต่อ
เอ เออ แต่เบิ่ง เอ็ม วี มันเบิ่งยากอะ แล้วฉากแอนิเมชันที่เป็นตัวการ์ตูนอยู่ต้นไม้น่ะ ใส่มามันต้องมีความหมายแต่ว่ามันจะหมายถึงอิหยัง
มี
อืม
อ่าแม้แต่เพลงอ่าที่ cover กับซูกาหั้นนะ
เออเออตัวนั้นรู้แต่เออตัวนี้สิสื่อถึงตัวนั้นอีสบ่โอเค
ตัวนั้น ก็บ่แน่ได้
ความหมาย เอ็ม วี ให้พวกที่ฮู้อลีเขาตีความไว้แล้วค่อยไปหาอ่านเอาดีกว่า
โอเค
อืม แต่ว่าเฮามาถามความรู้สึกก่อนหลังเบิ่งเอา มินก่อนรู้สึกแนวใดกับเพลง
รู้สึกว่าอ่า Amazing หลายคือบ่เคยเห็นเจลีเฮ็ดแนวนี้จักเทื่อคือเจลีส่วนหลายจะร้องเพลงจะใช้เสียงหวานๆของตัวเองขึ้นให้สูงๆแต่ว่าตอนนี้จะเห็นแบบเป็นเต้นสินะโอ้ Amazing หลายแล้วบ่คิดว่าเจลีจะเต้นได้เซ็กซี่ปานนี้แบบใจละลายเลยอยู่แอนนาคนนี้ใจละลาย
แม่นแต่ เอ็ม วี นี้ก็ฮ้องเสียงสูงอยู่แล้วก็เต้นหลาย performance โซหลายกว่าแต่ก่อนๆ เพราะว่าช่วงหลังๆมา IU บ่ค่อยได้เต้นเลย อืม แล้วอ่ะเอาความรู้สึกของป๊อปก่อนแล้วค่อยมาสองคนนี้ที่บ่รู้จัก ส่วนตัวในเพลงนั่นรู้สึกว่ามัก Celebrity หลายกว่าในอัลบั้มนะ
โอ้
ดนตรีมันอยากออก retro retro รู้สึกว่าช่วงนี้ K-pop เริ่มมาทางนี้หลายแล้วได้ ตั้งแต่เริ่ม บี ที เอส เพลงอ่า
อ่า
Boy in Love โอ้ Dynamite อ่าแล้วต่อมากะวง ที บาย ที ของเขาอยู่ในค่ายนั้นก็ออก retro G-Friend ก็ retro แล้วก็ retro มาหลายๆเลย แต่ของ IU เอ็ม วี มัก เอ็ม วี เพราะว่าสุดหลาย อืม แล้วตาดี
อ่า ผ่านการเบิ่งเนาะก็แบบมักที่ เอ็ม วี มันในการเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหลายลุคหลายสไตล์หลายแบบก็คือแบบเราเบิ่งอยู่หนังเนาะ Hotel Del Luna เนาะเออก็คือว่าเราจะแบบใส่เสื้อผ้าน่ะเข้าทุกลุคเลย
มีหนิงหนิง
แบบจากการแบบบ่เคยรู้มาก่อนเนาะว่าเอออันนี้เป็นไผอิหยังซี้นะก็เบิ่งแบบอืมก็แบบก็น่ารักดีอิหยังประมาณนี้อืม
แล้วเพลงเป็นแนวใด
ก็ได้อยู่ม่วนอยู่
เออโอเค ซึ่ง IU มาฮอปนี่น่าจะบ่ได้ขึ้น stage อีกตามเคย เพราะว่า IU บ่เคยขึ้น stage เลยเวลา comeback แต่ว่าออกคิวตลอด มาลุ้นนำกันว่าซาสิเป็นแนวใดเพราะว่าได้มาพร้อมกับ baekhyun baekhyun นี่น่าจะได้ขึ้น stage จะได้เปรียบเรื่องคะแนนใน stage แต่ว่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้การ comeback ของ IU ในครั้งนี้เพราะว่าด้นๆเราจึงได้มาเทื่อหนึ่งซึ่งในอัลบั้มนี้ก็ปล่อยมาทั้งหมดสาม เอ็ม วี ซึ่งปล่อยตั้งแต่ Celebrity มาจนถึง Relax แล้วก็เพลงล่าสุดแม่นแนวใดก็ติดตามรับชมแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราแหน่เด้อเพราะว่าพวกเราหากันเริ่มต้นแนวใดก็มีหยังติชมก็บอกกันได้สบายดี